รอแล้วรอรอรอหลายขอบคุณครับบ่ทันได้เลิกขายของบ่ยัง อีกสักหน่อยประมาณ10 นาที ขอให้มันมานะครับพี่เอกอาร์ตขอบคุณมากๆครับ อายบ่แม่นผ้าแดง บ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้า ให้คนลืมข่าว ขึ้นฮอดความหลัง ฟ้างามยามแลง ทางทุ่งหนองหา เป็นสี โศกโศก ส่งใจกับนกไปบอกคน
จะได้
งาม ให้เจ้าลอยอ่องลอ
จักจุ่มหยังเนอกพระเอกเกมบอลก็ได้
ง เคียงกันลองส่อง กับเขา อยู่เทิงสวรรค์
เจ้าว่าเอาพื้นดอกเจ้าเปิดตะนางปู่ยังมือแรง
เอาไปเวลาว่างหลายเนาะมื้อนี้เขาเล่นในบ้านบ่
บ่
ท่านบ่เล่นในบ้านก็สิเปิดหนังโป๊ซากเปล่า
ว้าย
ผมไลฟ์สดอยู่
เอาสิ
มือใดว่าอ่านอยู่โรงเรียนไหมเฮาเรียนอยู่โรงเรียนมือใดวะ
อารมณ์ดีเนาะ
มือสีบุญเลี้ยงไหม เปิดทางโปอยู่ในเต็นท์เนาะค่อยเปิดกับไปโอ้
รอแล้วครับขอบคุณครับ
เอามันกับใส่ชีวิตประจำวันประจำวันให้มันมีคุณค่าเนาะ
เชื่อสาวโอ้ย ได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญ สารคาม
บ่จ้า หากินต้มไก่น้ำพระเอกเกมบอล
เบาพื้นคนเหลือบ่เคยเบาพื้นครับเบาต่อหน้าตลอดครับ คิดถึงวันนี้ทันไรครับสวัสดีครับสวัสดีพี่วุฒิครับวันนี้ทันไร ไม่น้อยแล้ว สวัสดีคุณแม่สมนึกครับ มันมีบ้า รอแล้วละบอดบู จำหนูได้บ่ค่ะจำได้ค่ะ มื้อนั้นว่ามันสิบ่ทันได้กลับเลยเด้มื้อนั้น แต่ว่าเขามาถ่ายรูปแล้วก็กลับเลย
ย่างที่ตะขอบอก
เนี่ยก่อน
ตะขอ
บัวแต่คอยอย่าง
ตะขอจะเงียบอัน ส่ง
ทำมีอาจอยู่ได้กันกับพวกเรา
เป็นตาเงียบอยู่ดอกใส่คักใส่แหน่เสริมดากก็ได้
โอ้ยอย่าเบา
เอาแล้วได้เสริมอยู่บ่
อันบอกว่าเสลิมบ้านโอ้ยว่ามัน อันไหบันเสี่ยงพะนำว่านนี่
ว่าผู้ใด
ไม่ออกคำ ได้ฟังเสียงแล้วชื่นใจครับจ้าทักทายลูกนาวอทางนี้ สวัสดีคุณแม่รัตดาวันครับมะนาวครับวันที่2ฉันสิไปหาเด้อโอเคถ้าไม่เห็น ฉันจะโพสต์สาบ บ่ได้เก่งในซุมื้อนี้ เก่งในบ่ธรรมดาเด้ รอแล้วครับขอให้เฮงๆปังๆขอบคุณมากๆครับ โอเคครับพี่น้องครับได้เวลาแล้วตอนนี้เดี๋ยวพบกันที่เพจบอสแคร์นะครับขออนุญาตออกไปขายของคนเดิมมื้อนี้มันคืออลังการแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ คิดฮอดเด้อสุขุทุกคนเลย โดนโดนเทียเดี๋ยวมาไล่เนาะ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาไล่ใหม่นะครับ